เนี่ยเหมือนม้านิลมังกรนะพี่เหมือนมันไก่สูญพันธุ์ครับรออนุรักษ์ครับพี่เป็นสัตว์อนุรักษ์ครับพี่นี่ครับโอ้นี่ครับน้องเฮ้ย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 อันนี้ไม่ดีนะครับไม่ดีนะครับ อันนี้ส่งสัญญาณไม่ดีนะครับน้องกระทืบเท้านะครับ น้องกระทืบเท้านะส่งสัญญาณไม่ดีนะครับนี่ครับ น้องกระทืบเท้าครับ
ไอ้พวกนี้ไม่มีห้างหรอวะ
มีปะ
ไม่มีห้างหรอ
ไหนมันหดหรือเปล่า นี่นะครับ ใช่ครับพี่ใช่ครับพี่ รอเจ้าหน้าที่ครับพี่รอเจ้าหน้าที่ครับไม่ต้องตกใจพี่รอเจ้าหน้าที่มาครับ
ไม่มีห้างว่ะ
รอเจ้าหน้าที่ครับใช่ครับตะกี้มันตะกี้มันแสดงอาการนะครับกระทืบเท้านะครับ กระทืบเท้านะครับเราต้อง save ความปลอดภัยนะครับ ตัวอะไรครับแพะแพะป่าเลี้ยงผาครับพี่เลี้ยงผาครับพี่ชายเลี้ยงผาอุทยานครับไม่ใช่กรมป่าไม้ เอ่อตอนนี้เราแจ้งกรมป่าไม้ไปแล้วแจ้งเจ้าหน้าที่ไปแล้วนะครับเจ้าหน้าที่กำลังประสานงานนะครับ